มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า
ก็เหนื่อยหน่อยครับเพราะลดน้ำหนักเยอะครับ
อ่าฮะเห็นบอกว่าห้าวันเลยเป็นไงบ้าง
ก็ลดน้ำหนักมาคุมมาก็สิบวันได้ครับ ลด
ตอนที่ครับผม
พอลดจริงๆก็ห้าวันหลังครับ
ครับผม พร้อมมากน้อยขนาดไหนอ่าไม่พูดถึงเรื่องน้ำหนักเพราะว่าความพร้อมเราไปบุกค่ายมาแล้วก็เห็นว่าการซ้อมสุดยอดจริงๆคุณลงนวมแต่ละครั้งดูเดือดทุกครั้ง
ครับผมก็มันเป็นหน้าที่ครับเราก็ต้องตั้งใจครับมุ่งมั่นครับ
ครับผม ก็ฝากให้แฟนๆหน่อยแล้วกัน เอฟ ซี พระจันทร์ฉาย
ครับก็วันพรุ่งนี้ครับเวลา สิบหกนาฬิกาครับช่องสามสิบสองช่องไทยรัฐทีวีนะครับก็ช่วยเปิดโทรทัศน์ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมอ่ะ
The Fighter World Boxing ครับวันพรุ่งนี้แล้ววันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับคราวนี้จัดกัน สอง คู่ สอง รุ่นห่างกันมากนะครับ คู่แรกนะครับรุ่นไลท์เฮฟวีเวทนะครับธีรชัยสิทธิ์หมอเสงนะครับจะเจอกับสิริมงคลสิงห์มนัสศักดิ์คู่นี้นี่ น่าจะเป็นรุ่นที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ประเทศไทยเคยจัดมานะครับก็คือรุ่นไลท์เฮฟวีเวทนะครับน้ำหนัก น่าจะประมาณ แปดสิบ โล นะครับคู่นี้ ธีรชัยกลับมาแล้วนะครับ เคยไปชกอเมริกาพลาดท่ามาแต่คราวนี้ จะกลับมา จะสามารถผ่านสิริมงคลได้ไหมอดีตแชมป์โลกสองสมัยก็ต้องมาคอยติดตามชมกันนะครับแล้วก็อีกคู่คู่สองนะครับเป็นคู่ใช้คำว่าเป็นคู่เอกร่วม นะครับพระจันทร์ฉาย พี เค แสนชัย muaythai ยิมเจอม้าศึกต่อบัวมาศ คู่นี้ก็แฟนมวยทั่วประเทศติดตามพระจันทร์ฉายกันมากๆนะครับว่าจะสามารถผ่านม้าศึกไปได้ไหมในการป้องกันแชมป์ครั้งแรก นะครับพรุ่งนี้ไทยรัฐทีวีครับบ่ายสี่โมง ครับผม
แล้วมีช่วงพิเศษครับเฮียมวยสากล
เออลืม <laughs> และนอกจากนั้นนะครับยังมีมวยสากลรูปแบบใหม่นะครับเป็นมวยสากลสามยกนะครับต่อยแบบ เอามันเอาน็อกนะครับเอ่อ เป็นมวยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น part ที่เรา คิดขึ้นมาใหม่นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามวยสากลสามยกเนี่ยจะมันจะสนุกตื่นเต้นขนาดไหนนะครับฝากคอยติดตามด้วยครับ